สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาดูที่ดินสวยๆนะครับทำเลดีอยู่คลอง 12 หนองเสือนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับก็เป็นแปลงที่ดินขนาด 1 ไร่ แปลงสวยๆพอเหมาะพอดีแล้วมีแค่1แปลงเท่านั้นนะครับในย่านของคลอง 12 ขับรถเข้ามาเพียงแค่ประมาณสัก3กิโลนะครับจากถนนรังสิตนครนายกเข้ามา3กิโลแล้วเข้าซอยอีกประมาณสัก500เมตรนะครับก็ถึงแปลงที่ดินแล้วนี่นะครับแปลงที่ดินอยู่ด้านหลังผมตรงนี้นะครับพื้นที่ทั้งหมดนะครับ1ไร่หน้ากว้างก็อยู่ที่ประมาณ30เมตรแล้วก็ลึกไปด้านหลังนะ50เมตรนะครับ จากตรงนี้ก็จะไปถึงคันด้านหลังนู่นเลยครับนู่นนะครับที่ตัดหญ้าไว้แล้วนะครับสวยๆเลยก็เป็นแปลงที่ดินสวยๆพร้อมสร้างบ้านนะครับเหมาะที่สำหรับสร้างบ้านทำบ้านสวนโคกหนองนาบรรยากาศทุ่งนาสีเขียวแบบนี้นะครับอยู่ตรงกลางเลยนี่นะครับผมพามาดูนะครับวันนี้ก็รังวัดสอบเขตกันไปแล้วนะครับเห็นหมุดชัดเจนนะครับปักเสาปักเขตให้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าหลักหมุดหลักเขตนะครับเพื่อการไม่ให้หมุดหายอยู่ตรงนี้นะครับยาวไปถึงด้านหลังนี้ด้วยหน้ากว้างเนี่ย30 เมตรนะครับก็สามารถที่จะปลูกสร้างบ้านได้แบบสบายๆแล้วก็บรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับก็มีเพื่อนบ้านอยู่ด้วยอยู่ในเขตชุมชนเข้ามาคลอง 12 นะครับจากถนนเลียบคลองมาแค่ 500 เมตรก็ถึงแปลงที่ดินแล้วนะครับเป็นแปลงที่ดินสวยๆและมีที่สำคัญมีแค่แปลงเดียวด้วยนี่นะครับหลักเขตหลักหมุดอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เลย นี่นะครับพ่นสีพ่นเสาสีแดงตัวหมุดก็ยังอยู่นะครับ นี่นะครับอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็ยาวไปถึงด้านหลังครับก็เป็นแปลงสวยๆอีกแปลงหนึ่งนะครับข้างบ้านก็มีมาถมแล้วถมหนึ่งไร่สวยมากๆนะครับแต่แปลงนี้เนี่ยเป็นแปลงที่อยู่ตรงกลางทุ่งนาตรงนี้พอดีครับก็หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวพอชาวนาเกี่ยวข้าวเสร็จก็สามารถใช้พื้นที่ได้เลยใครอยากได้ที่ดินสวยๆนะครับขนาดสัก1ไร่นะครับก็แวะเข้ามาดูที่นี่ได้นะครับหรือใครต้องการประมาณสัก200 ตารางวาครึ่งไร่เข้ามาดูกันนะครับชวนเพื่อนมาอยู่ด้วยกันก็ได้นะครับถนนตรงนี้นะครับที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นถนนลูกรังนะครับก็อนาคตดีครับ เข้ามาเพียงแค่500 เมตรก็ถึงแปลงที่ดินแล้วนะครับเป็นถนนสาธารณะนะครับติดสาธารณะแบบนี้เลยมีเพื่อนบ้านนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องขโมยขโจรไม่มีครับที่นี่บรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับใครอยากได้สนใจนะครับรีบโทรหาเอกด่วนได้เลยนะครับ 088-145-1155 ครับที่ดินสวยๆทำเลดีวิวสวยแบบนี้นะครับขนาด1ไร่อย่าลืมรีบโทรมาหาเอกด่วนได้เลยครับ 088-145-1155 ครับรีบโทรมาด่วนครับสวัสดีครับ